สวัสดีค่ะกฐินเองนะคะ วันนี้กฐินจะมาแนะนำสินค้าค่ะ นั่นก็คือ ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ รุ่น ดี ที สี่สองแปดหนึ่ง ค่ะ ซึ่งเป็นมัลติมิเตอร์รุ่นที่ดีที่สุดจาก Hioki ค่ะ และยังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ มีคุณสมบัติครอบคลุมสำหรับการทดสอบในงานไฟฟ้า หรือทดสอบพลังงานไฟฟ้าที่มีความซับซ้อน ที่สำคัญนะคะ ยังมีขนาดเหมาะแก่การพกพาอีกด้วยค่ะ และเรามาดูจุดเด่นของ ดิจิตอลมัลติมิเตอร์รุ่นนี้กันค่ะ ข้อแรก ตัวเครื่องแสดงผล ห้า หลัก และมีการวัดแบบความละเอียดสูง มีความแม่นยำพื้นฐานสำหรับการวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง และรองรับการวัดช่วงความถี่ มีหลากหลายฟังก์ชันการวัด เช่น ดี ซี บวก เอ ซี วี อุณหภูมิ ค่าเก็บตัวประจุ และความถี่ ที่สำคัญนะคะ จอแสดงผลแบบคู่ ช่วยให้คุณตรวจสอบแรงดันไฟฟ้าและความถี่ได้พร้อมกัน ถือว่า ดิจิตอลมัลติมิเตอร์รุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนๆเยอะเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของฟังก์ชัน และยังครอบคลุมทุกการใช้งานอีกด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ยังเป็นอีกรุ่นที่อยู่ในระดับ high-end ค่ะ ออกแบบมาเพื่อใช้ในห้องปฏิบัติการหรืองานวิจัย และยังพัฒนามาสำหรับรองรับการวัดค่าพารามิเตอร์ที่มีความหลากหลายด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ ดิจิตอลมัลติมิเตอร์รุ่น ดี ที สี่สองแปดหนึ่ง ของ Hioki ถึงจะมีขนาดที่เล็ก แต่ฟังก์ชันเยอะครอบคลุมทุกประเภทการใช้งานจริงๆค่ะ และตอนนี้ทาง Nihon Denkei มีโปรโมชั่นมานำเสนอ จากราคา หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษสั่งซื้อตอนนี้เหลือเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ และหากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้า สามารถสอบถามหรือสั่งซื้อสินค้าได้ตามช่องทางที่ขึ้นมาด้านล่างนี้เลยนะคะ บริษัท Nihon Denkei ยินดีให้บริการค่ะ วันนี้กฐินลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย